เอ๊ะเพื่อนเร็ว
อะไรวะอัน
แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย
แม่แกคงร้อนเงินสิท่า
เอ๊ะ
เฮ้ยหยุด
แกกล้าพูดงี้
เฮ้ยหยุด
แกจะว่าแม่ฉันโกหกเหรอ
แกสองคนเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอ
ว่า โทรศัพท์ฉันพังอ่ะ แล้วก็เนี่ย สมัครงานไว้ตั้งหลายที่ กลัวเขาโทรมาแล้วไม่ได้รับสาย อดได้งานกันพอดี ฉันว่าฉันจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะ เลยอยากจะขอยืมเงินแก สัก สองหมื่นเอง
ฮะ สองหมื่นเลยนะเว้ยเดย์ ฉันว่าแกหาซื้ออะไรที่มันพอใช้ได้ไปก่อนก็ได้มั้ง แล้วเดี๋ยวแกเก็บเงินได้อะ ก็ค่อยซื้อใหม่
แล้วค่าประกันมันเท่าไหร่อ่ะแม่ไปจ่ายแทนได้ไหม อันมันจะได้ทำงานตามที่มันอยากทำนะลูก
โอ้ยแม่ ไม่ต้องห่วงแม่เดี๋ยวผมมาจัดการให้แม่เอง
เอา
ผมจะได้เริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
ทางเราเข้าใจว่าคุณได้งานที่อื่นแล้ว เพราะไม่เห็นคุณมาจ่ายเงินค่าประกันเลยค่ะ เราก็เลยรับพนักงานคนอื่นแทนคุณไปแล้วอะค่ะ
แต่เพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมจ่ายไปแล้วนะครับ
งั้นขอดูใบรับเงินค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้
เออ
มีไหมคะ
แต่เพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมจ่ายไปแล้วจริงๆนะครับ
ถ้าไม่มีใบรับเงินก็แสดงว่าไม่ได้จ่ายค่ะ
คุณนี่มาส่งนะครับพี่วี ขับรถดีๆพี่
เอ๊ะเพื่อนเร็ว
อะไรวะอัน
แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย ไอ้เพื่อนเร็ว
อะไรกันเนี่ยเด๊ะ
แกทำงี้ได้ไงวะ แกกล้าไปหลอกเอาเงินแม่ฉันเหรอ แกบอกว่าแกจะเอาไปเงินไปจ่ายค่าประกันให้ฉันอะแล้วทำไมแกไม่จ่าย แกรู้ไหม ว่าฉันไม่ได้ทำงานอะ
แกเข้าใจผิดแล้วอัน ฉันไม่ได้ทำ
เด๊ะ เราไปโกงเงินแม่เขามาจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่วี นี่อัน ฉันยังเป็นเพื่อนแกอยู่นะเว้ย แกพูดมาเนี่ย แกมีหลักฐานเหรอ
ก็แม่ฉันบอกมาแบบเนี้ยว่าแกไปหลอกเอาเงินแม่ฉันอะ
ฉันว่าแกโดนแม่แกหลอกแล้ว แม่แกคงร้อนเงินสิท่า
เอ๊ะ
เฮ้ยหยุด
แกกล้าพูดงี้
เฮ้ยหยุด
แกจะว่าแม่ฉันโกหกเหรอ
แกสองคนเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอ มีอะไรก็พูดค่อยจากันสิ
เอาสิ แกต่อยฉันอีกทีอ่ะ
แกคิดว่าฉันไม่กล้าดิ
เฮ้ยอ๋อ
จะแจ้งตำรวจมาจับแก เอาดิ
ก็เอาสิเอามาจับแกด้วยนะ ข้อหาหลอกเอาเงินคนแก่ หน้าไม่อายจริงๆเลยแก
คิดว่าฉันกลัว
ฉันว่าชัดขนาดเนี้ย เราคงไม่ต้องมีอะไรมาคุยกันแล้วล่ะ หลังจากเนี้ย แกกับฉันอะ ขาดกันขาดกัน แกไม่ต้องมาเหยียบบ้านฉันอีกนะ ไอ้คนนี้ละคุณ
เอาเลย กลัวหรือไงวะ โอเคดิพอแล้วไปไปเถอะ อะไรกันเนี่ยฮะ
เนี่ยเนี่ยทุกคนทุกคนดูนะ ไอ้ร้านเนี่ย มันไม่อร่อยอะไรเลยเนี่ยดูดิ ฝีมือไม่มีใส่ผงชูรส ที่อร่อยได้ก็เพราะมีแค่ผงชูรสละมั้ง อย่าไปกินนะทุกคนดูดูดูแม่ค้ามันใส่ดิ
แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่ไม่ต้องขายของก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำงานหาเงินเลี้ยงแม่เอง
แต่มันเป็นชีวิตจิตใจของแม่เลยนะลูก แม่รักลูกค้าของแม่ทุกคน แม่อยากให้เขาได้กินของอร่อยอร่อยของแม่อะลูก
โหแม่ งั้นแม่พักผ่อนนะครับ ไว้แม่มีแรงอ่ะ แม่ออกไปลุยต่อนะ
ขอบใจมากนะลูกนะ ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรนะแม่นะ พักผ่อนก่อน
จ้ะ
เด พี่ว่าเดกลับไปแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นมา แล้วขอโทษอ่ะก็ยังทันนะ ดีกว่าให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้อ่ะ
พี่วีพูดเรื่องอะไรพี่
ก็ที่เดย์ไปโพสต์ร้านส้มตำของเพื่อนไง เงินแค่สองหมื่นอ่ะเดย์มันซื้อค่าความเป็นคนของเดย์ได้เหรอฮะ ป้า เนี่ยป้าดูสิ ป้าใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยป้าไม่ห่วงคนกินบ้างเลยเนี่ยฮะ เสียสุขภาพหมดสิเนี่ย
โอ้อันนี้วันนั้นที่ป้าทำน่ะ มันมีออเดอร์สั่งมาทีละเยอะ ป้าต้องทำเป็นน้ำปรุงแยกให้เขา ทุกอย่างก็ต้องใส่เยอะอะค่ะ
อ๋อ ผมน่ะนึกว่าป้าใส่ทีเดียวหมดถุง
อืมใส่ขนาดนั้นไม่ได้หรอกพ่อหนุ่มถ้าใส่ขนาดนั้นนะ คนกินก็ไตพังพอดีเลยใช่ไหมอืม
อย่าให้เงินน่ะ มันมีค่ามากกว่าความเป็นคนของเดย์สิ พี่รู้นะว่าเดย์จริงๆแล้วไม่ใช่คนเลวอะไรหรอก กลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดขอโทษ พี่ว่านะ อันนะกับแม่ของอันนะ คงให้อภัยเดย์แหละ เดย์ ไม่สงสารแม่อันเหรอแม่อันรักเดย์จะตาย
แม่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีลูก
เป็นไงบ้างแม่ขายวันนี้
ก็พอได้กินอะไรกันมายัง
อืมยังเลยแม่
อืม
โห ไก่ย่างแม่น่ากินจังเลยแม่
โอ้เอาสิเอาสิเอาเอาใส่จานไปกินกัน เอาเอามามามาหยิบไป
เออ จะจะดีเหรอแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมกินฟรีตลอดเนี่ยแม่ก็ไม่คิดเงินผมอ่ะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น เดกับอานน่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมแล้ว ดูแลรักกันมาโดยตลอดแม่ก็รักเดเหมือนลูกของแม่อีกคนหนึ่งเหมือนกันอ่าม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 าเอามาเอาไก่จ้าจาก
ขอบคุณมากนะแม่
กันก็ได้
ไปไปลูกไปเปิดพัดลมเย็นๆด้วยนะ
ครับแม่
เดี๋ยวแม่ทำส้มตำตามไปให้เอา
ได้แม่ขอเผ็ดๆเหมือนเดิมเผ็ด
ไม่ต้องเยอะนะแม่
เอารสที่เดชอบนะลูก
ๆครับแม่
โอเคค่ะไปเลย
เดี๋ยวผมไปรอในบ้านนะแม่
จ้า ไปเลย
ไปไปไปโอ้กินเยอะกินแยะเปลืองเลย พูดมากนะ
ผมขอบคุณพี่วีมากนะครับ ที่ช่วยเตือนสติผมอะครับ
เดย์จำไว้นะคนเราเกิดมา ย่อมทำผิดพลาดได้ทุกคนนะ เพียงแต่ว่าจะกลับไปแก้ไขหรือว่าแก้ตัวเท่านั้น
ขอบคุณพี่วีมากนะครับ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับพี่วี แม่ ผมขอโทษแม่นะครับ
แม่ไม่เคยโกรธเดย์เลยนะลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ
อัน ฉันขอโทษแกนะเว้ย ฉันกลัวเสียหน้าจนยอมเสียเพื่อนไปอ่ะ แกให้อภัยฉันได้ไหม ฉันสัญญานะ ถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้เงินเดือนฉันออก ฉันจะเอาเงินมาคืนแกนะเว้ย
ให้อภัยเพื่อนนะลูกนะ
เด แกรู้ไหมว่าแกทำผิดมากอะแต่ถ้าแกกล้าออกมายอมรับแบบนี้ ทุกคนเขาก็พร้อมจะให้อภัยแก ฉันขอแค่อย่างเดียวอะแกต้องไม่กลับไปทำซ้ำอีก
ขอบใจมากนะ แม่ผมขอโทษนะแม่
จ้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้อภัยเพื่อนก็ดีแล้วล่ะลูก แม่ขอให้ลูกเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ รักกันเหมือนเดิมนะ